สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sakura Sim วันนี้นะคะดิฉันจะมาต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ EP ที่แล้วเนี่ยน้องเอริน่าวิลสันนะคะ ได้เข้ามหาวิทยาลัยแล้วเนาะ แล้วก็ EP นี้นะคะเราจะมาต่อนะคะ จะมาเรียนหนังสือแล้วก็เก็บเงินต่อนะ เพราะว่า EP ที่แล้วเนี่ยตั้งใจว่าจะเริ่มเก็บเงินแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับปรุงบ้านต่อเนาะ แต่ว่า เฮ้ย ต้นกล้วยโตแล้ว เฮ้ย ดีใจอะมีคุณผู้ชมหลายท่านนะคะ คือแนะนำมาเยอะมากในเรื่องของ วิธีการปลูกต้นแก้วมังกร มีคุณผู้ชมบอกว่าคุณซาคะ คุณซาลองเอาต้นสตรอเบอรี่กับต้นอะไรนะ ลิ้นมังกรใช่ไหม Snapdragon เอามาอะไรนะ ติดตากันใช่ไหม มันก็จะได้เป็นต้นแก้วมังกร แล้วก็มีคุณผู้ชมอีกท่านหนึ่งก็แจ้งมาว่าไม่งั้นก็ลองซื้อต้นเมล็ดพันธุ์ที่ขายถุงละพันนะคะ มันจะสุ่มได้ต้นแก้วมังกรด้วยเหมือนกัน แต่ว่าคุณซาว่าน่าจะไม่ไหวถ้าสุ่มมาอย่างนั้น เพราะว่าบางทีกลัวเปลืองตังค์ด้วยไง เพราะว่ามันตั้ง 1,000 บาทเนาะ เอ้ย 1,000 ซิโมเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะแบบใช้วิธีเหมือนที่คุณผู้ชมแจ้งมาว่าให้ลองติดตาดูเนาะ เอาต้นสตรอเบอรี่กับต้นSnapdragon มาติดตากัน แล้วก็จะได้ต้นแก้วมังกรออกมานะคะ แล้วก็คุณซาก็ได้ไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ไปหาต้น Snapdragon ได้จากที่ไหน แล้วก็ไปเจอข้อมูลนั้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะให้น้องไปหาต้นนั้นนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าช่วงฤดูนี้เขาจะเก็บผลได้หรือเปล่า เพราะว่าเท่าที่ไปศึกษามานะ รู้สึกว่าต้นลิ้นมังกรอ่ะหรือ Snapdragon อ่ะมันจะเติบโตในช่วงฤดูใบไม้ร่วงหรือใบไม้ผลิแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นฤดูหนาวไง คิดว่าต้นไม้น่ากำลังนอนอยู่ เอ้ยเขาเรียกว่าต้นไม้กำลังแบบ คือต้นไม้ยังไม่ออกผลออกดอกเนาะ แล้วก็ เอ้ย เดี๋ยวนะ ตอนนี้ 7:30 แล้วนี่ น้องเรียนกี่โมงนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัส นี่ไง 8 โมงเช้า เอา ตื่น ตื่น เอริน่าตื่น ตื่น ตื่น เราไปล้างหน้าแปรงฟันไป โห ทำไมบ้านเน่ามากเลยอ่ะ บ้านเน่าเน่า เดี๋ยวให้น้องมาเก็บกวาด ถ้าถามว่าทำไมคุณซาถึงไม่เอาพวกจานชามอะไรไปไว้ในนี้เองอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าไว้ได้ไหมได้ แต่ว่าอยากให้น้องเก็บเอาเองอ่ะ <laughs> คืออยากให้มีความสมจริงไงแบบว่าแบบเราก็มาล้างจานเนาะดูวิวทิวทัศน์แบบว่าเราอุตส่าห์สร้างหน้าต่างเนี่ยแล้วก็มาดูผู้ชายเขาว่ายน้ำกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบได้อารมณ์เนาะแล้วก็มีวิวอะไรนะมีวิวน้ำตกด้วยไหนน้องไปไหนแล้วน้องไปเรียนแล้วโอเคน้องไปเรียนแล้วแล้วก็เท่าที่จำได้นะคะรู้สึกว่าน้องยังไม่ได้ทำการบ้านด้วยจะมีวิชาหนึ่งที่จะเข้าช่วงบ่ายใช่ปะนี่ไงวิชานี้ทำได้อยู่ประมาณ 50% เดี๋ยวกลับมาต้องรีบทำเลยเราไม่ได้หวังให้น้องได้เกียรตินิยมนะคะแต่เราหวังให้น้องได้เกรดที่ดีได้เกรดที่ผลออกมาน่าพึงพอใจนะคะเอ้าลืมกดอันนี้เลยอะลืมกดไอให้น้องจดบันทึกอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็ทำการบ้านเลยวิชาอะไรนะที่จะเรียนใน ช่วงถัดไปวิชาการตีความศิลปินนี่การบ้านการตีความศิลปินนี่ไงทำการบ้านเลยนะแล้วก็มันมีอีกวิธีหนึ่งด้วยนะคะที่จะหารายได้เพิ่มก็คือการนำอาหารมาขายนะคะเดี๋ยวเราให้น้องทำอันนี้ดีกว่าพายราสเบอร์รี่ไหมเพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงนะในบรรดาที่ดูมาทั้งหมด ใช่ปะ อุ้ยมีทาโก้ด้วยทาโก้ก็ราคาสูงอยู่นะเนื้อเทียม เค้กชามัทฉะอุ้ยน่ากินมากอ่ะเนี่ยว่าจะให้น้องทำไอ้ที่ราคาค่อนข้างสูงหน่อยเพราะว่าเวลาขายนะคะมันจะได้ราคาที่ดีนะคะเดี๋ยวขายหน้าบ้านเป็นพายบลูเบอรี่ไหม อยากกินหมายถึงเราเนี่ยอยากกิน <laughs> อุ๊ยมีคนว่ายน้ำแถวๆนี้ก็คือใครอ่ะเฮ้ยโนเอล นี่ไงคะถึงได้บอกไงว่าหน้าต่างที่อ่างล้างจานมันดียังไงมันได้ส่องผู้ชายนี่เองนะคะเนี่ยคิดถูกแล้วค่ะที่ให้เอริน่านะคะได้ทำกับข้าวแล้วก็ได้ล้างจานบริเวณนี้นะคะ ตามจริงอ่ะมันขายแยกชิ้นได้นะแต่ว่าราคาไม่รู้ว่ามันจะแยกกันหรือเปล่าเนี่ยเก็บใส่ในตู้เย็นเลยส่วนเราเหรอกินอะไรล่ะก็กินที่มีอยู่นะคะ นี่ยังกินได้อีกนี่กินอันนี้กินเค้กช็อกโกแลตแล้วก็เราไปเรียนหนังสือนะคะหลังจากนั้นเราก็กลับมาทำวิทยานิพนธ์แล้วก็ไอ้พวก present ทำให้เสร็จเลยแล้วก็กดอันนี้ด้วยนะคะจดบันทึกย่อเกรดจะได้ออกมาดีนะคะกลับมาจากที่เรียนมาอันนี้ก่อนขายให้หมดทั้งหมดแล้วก็บางพืชก็วิวัฒนาการให้หมดน้องมีความสุขมากๆเลยในการดูแลต้นไม้นะคะไปนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาทำการบ้านตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ Willow Creek เนาะ จำได้ว่าที่คุณซาไปศึกษาหาข้อมูลมานะคะต้นไอ้ Snapdragon เนี่ยมันอยู่บริเวณตรงนี้นะคะแถวแถวบริเวณหลังบ้านของหลังนี้นะเดี๋ยวเราจะไปที่นี่กันโอเคตอนนี้เรามาถึงที่นี่แล้วนะคะไหนนี่ไงต้นนี้ใช่ไหมนี่มันเอาไม่ได้เพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงฤดูหนาวนะคะต้อง มาอีกทีในช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูใบไม้ผลิเนาะฤดูใบไม้ผลินะคะน่าจะมาอีกทีประมาณช่วงเนี้ยถ้าให้แน่ชัดก็ประมาณช่วงวันอังคารเดี๋ยวเราจะมากันอีกทีในวันนั้นนะคะกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะวันนี้เป็นวันพฤหัสเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์เดี๋ยวเราจะให้น้องทำการบ้านของวันพรุ่งนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวทำไอ้พวกวิทยานิพนธ์ให้เสร็จอ่ะแควินโทรมา ว่าไงฉันทำได้ฉันได้งานนั้นแล้วอ๋อคราวก่อนแควินเขาโทรมาถามเรื่องจะย้ายงานดีใจมากยินดีด้วย ได้เป็นพี่เลี้ยงเด็กอ๋อแควิน เรายังไม่พร้อมเลยอะลองซ้อมๆเป็นพี่เลี้ยงเด็กไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพอถึงวันนั้นอะเดี๋ยวเธอได้เป็นแม่บ้านแม่เรือนแน่นอนเอ้ยไม่ใช่สิพ่อบ้านพ่อเรือนแล้วก็พรุ่งนี้นะคะมีเรียนตอน 9:30 นแล้วก็มีอีกทีตอน บ่ายโมงครึ่ง โอเคยังมีเวลาแล้วก็พอเราทำทุกอย่างเสร็จหมด เราก็จะมีเวลาหาเงิน เอ้า เฮ้ยเดี๋ยว เข้ามาในบ้านได้ไง อะไร คนนี้อีกแล้วคราวก่อนน่ะ ก็แบบเข้ามาดื่มน้ำอ่ะ กลัวอะไรอะคะ รู้สึกว่าจำได้ว่าล็อกหมดแล้วนะต้องปลดก่อนเดี๋ยวเขาออกจากบ้านไม่ได้ เข้าบ้านดิฉันเป็นเหมือนเซเว่นอะ แล้วประตูบ้านก็เหมือนเซเว่นอีกทีอะ <laughs> แบบเลื่อนเข้าเลื่อนออกทำไมทุกคนวิ่งหนีกันแบบตื่นตระหนกอะไรกันกลัวอะไรกันเนี่ย ตอนนี้เอริน่าได้เขียนร่างภาคนิพนธ์เสร็จแล้วนะคะ โอเค ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะ คือสำหรับคุณซานะ คือต้องเขียนให้แบบแน่ชัดแล้วจริงๆว่า เนี่ยมันจะขึ้นคำว่าแก้ไขภาคนิพนธ์คุณภาพยังขึ้นว่าแย่อยู่นะคะ ต้องให้ขึ้นคุณภาพแบบยอดเยี่ยมเลย มันถึงจะได้คะแนนที่ดีนะ ตอนนี้น้องก็ง่วงมากแล้ว เดี๋ยวให้ทำต่ออีกสักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวให้น้องเข้านอนเลย ตอนนี้คุณภาพอยู่ที่เท่าไหร่ ยังอยู่ที่คุณภาพปกตินะคะ ต้องให้ขึ้นคุณภาพยอดเยี่ยมนะคะ ถึงจะส่งงานได้ โอเค ลุกขึ้นมา ล้างหน้าแปรงฟัน อาบน้ำ กินอาหารเช้า กินอะไรดี สลัดผลไม้แล้วกัน แล้วก็ให้ดูทีวีไปด้วย จะไม่มีใครมาขโมยกบใช่ปะ <laughs> โอ้ยใช่ต้นไม้เรา เดี๋ยวพ่นยาฆ่าแมลงด้วย แล้วก็ขายทุกอย่าง ใครอ่ะ พาแควินมาด้วยเหรอ แควิน เชิญเขาเข้ามาเร็ว ผู้ชายต้องมาก่อน ผู้ชายต้องมาก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูแลต้นไม้ <laughs> นี่ไปเชิญแควินมาเร็ว แควิน แควินเลิกเล่นได้ปะอ่ะ แควินเล่นดนตรี เอ้า พอเราจะไปทักทายก็ เอ้ย นั่งรอไปก่อนถ้างั้น เอริน่า ดูหนังกับแควินก็ได้มา สร้างปฏิสัมพันธ์หน่อย เอ้ย เราต้องไปเรียนแล้ว ไปต้องไปเรียนแล้ว ไปเรียนก่อนเร็ว แควิน แควินทำความสะอาดให้เหรอคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็มาสร้างความสัมพันธ์ด้วยกันมาเร็ว พูดคุยเรื่องขอโทษอะไรอีกอะเรื่องที่เราแบบปรับอายุให้เป็นผู้ใหญ่เหรอ แควินอย่าโกรธเราสินะ ไหนขอจุ๊บหน่อยเร็ว ขอจุ๊บ อุ๊ย วูฮูกันเลยดีกว่า ไม่จุ๊บแล้ว มามะ แควิน เห็นมันได้อย่างนี้สิ เรียบร้อยนะคะ แค่นี้ค่าความสัมพันธ์ก็ดีแล้ว เอริน่าทำการบ้าน อ๋อ ทำการบ้าน อ่ะ ทำ ไปเลย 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 กลับบ้านไปเลย อ่ะ เอริน่าทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เอริน่ามาเขียนอันนี้ต่อ ภาคนิพนธ์ต่อ เขียนให้เสร็จเลย คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เราจะต้องทำให้เสร็จทุกอย่าง จะได้มีเวลาหาเงินได้เต็มที่ ตอนนี้เอริน่าอายุเท่าไหร่แล้วนะ เหลือ 20 วัน ทำไมรู้สึกเวลาผ่านไปเร็วเร็ว รายงานของเอริน่านะคะ ดูดีแล้วเนาะ การแก้ไขต่อไปก็จะไม่ทำให้ชิ้นงานดีขึ้น ไปกว่านี้ แต่อาจจะทำให้เอริน่าเข้าใจเนื้อหาได้ดียิ่งขึ้น ไหน ตอนนี้ดีเด่นนะเห็นไหม เนี่ย ถ้าผลงานดีเด่นแบบเนี้ย ก็คือส่งงานได้เลย ส่งภาคนิพนธ์นะคะ แล้วก็มารวบรวมข้อมูลอันนี้ของการนำเสนอ ทำไมห้องนี้มันมืดล่ะ อ๋อ ไม่ได้ติดไฟ หวังว่ากลับมาเล่น EP นี้จะทำให้เอริน่าได้เงิน ได้ทุน ได้กำไร ได้เงินอะได้เงินเยอะนะ ฉันอยากจะแบบทาสีบ้าน ปูกระเบื้องเหลือเกิน ตอนนี้นะคะคุณภาพของ present งานนะคะ อยู่ที่ดีเยี่ยม เดี๋ยวลองดูสักนิดนึง ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ขึ้นแบบคำว่าโดดเด่นอะไรเงี้ย ก็แสดงว่าอันนี้ก็คือจุดสิ้นสุดแล้วนะ อ่ะหนูมากินข้าวก่อน กินไปด้วยทำงานไปด้วยอะให้เอริน่าได้นอนพักก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยลุกขึ้นพรุ่งนี้เช้ามาทำต่อ ถ้าดีเยี่ยมนี่คือจุดสิ้นสุดแล้วก็เดี๋ยวก็คงต้องส่งงานเลยนะคะ วันนี้เป็นวันปีใหม่ เอน่าไปไหนลูก อ๋อ จะไปวิจัยต้นไม้เหรอคะ ไหนต้นไม้ อุ้ย โตแล้วว่ะ ต้นทับทิมเราก็โตแล้ววิขายได้เยอะมากเน็ตแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามี เดี๋ยวเก็บเอาไว้ เก็บเกี่ยวต้นทับทิมก่อนเลย จะได้มีผลมาทำเป็นปุ๋ย แล้วก็รดน้ำทั้งหมดนะคะ แล้วก็กำจัดวัชพืชทั้งหมดทั้งหลายแหล่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขายข้าวแกงกัน เอ้า แควินเป็นไรทำไมดูหงอยๆจังเลยลูก มาร้องเพลงวันปีใหม่กันเถอะ
Ooded shiffy flea bazat ane be bleef do my.
หน้าแควินแบบ ฉันไม่มีอารมณ์ พูดให้กำลังใจแควินหน่อยค่ะ แล้วก็ส่งต่อจิตวิญญาณของวันสิ้นปี แล้วก็พูดคุยเรื่องศิลปะ เฮ้ยแมมมี่ก็มาเหรอ แมมมี่เป็นไงบ้าง คิดถึงจังเลยเพื่อนเก่า แมมมี่เดี๋ยวเรามานะ เราขอไปชิงช่องก่อน มาเอริน่าเดี๋ยวเรามาทำอาหารอันนี้กว่า คันบิจิมเหรอ คันบิจิมมันคืออะไรอาหารเกาหลีเหรอ ดูน่ากินจังเลยอ่ะ เหมือนข้าวเนื้อไหม ข้าวเนื้อเกาหลีเหรอ ดูซิว่าเรายังทำได้อีกไหม แล้วก็เดี๋ยวลองฝึกนำเสนอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องอะไรนะ น้องเมมี่มาฟัง แล้วก็ลองมาถามคำติชมหน่อยจากเมมี่นะคะ ว่าเป็นไงบ้างผลงานเรา เมมี่อย่าเพิ่งไปก่อน ผลงานเราเป็นไงบ้าง การนำเสนอเราโอเคไหม พอจะผ่านไหม โอเค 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 อ่ะ เออ เดี๋ยวเราก็เก็บในช่องเก็บของแล้วก็ทำความสะอาด เมมี่ทำอะไรอ่ะ เมมี่ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา ห้ามกินอะไรเด็ดขาด ไม่เอา ไม่เอา กลับบ้านไปเลยไป กลับบ้านไปเลย ไม่เอาก็บอกเลยว่า เมมี่อ่ะ หยิบมาทำไม <laughs> โธ่ เราจะเอามาขายอ่ะ นี่ เอริน่ามานี่มาทำอาหารเพิ่มเติมหน่อย โอ้โห ชื่อขนมปังแห่งความตาย ไม่กล้ากินเลยฉัน <laughs> โอ้เอาอะไรอีกอะมีอะไรอีก ทาโก้ดีกว่า ทาโก้ ทำทาโก้เร็ว แล้วก็เดี๋ยวเอามาขายกัน ตามจริงมันขายแยกชิ้นได้นะคะ แต่ว่าอยากขายเป็นชุดไปเลย เพราะว่ามันจะได้ราคาที่ดี ทีนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอากับข้าวมาขาย ขายสัก 2-3 อย่าง เดี๋ยวขายให้หมดเลยใครอ่ะ เควิน เควินจะมา เดี๋ยวให้เควินมาที่บ้าน เดี๋ยวเอานี้เก็บใส่กระเป๋าก่อน อ่ะ ไปเชิญแควินเข้าบ้านหน่อยแล้วลูก แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเฝ้าโต๊ะหน่อย ขายอันนี้ แล้วก็ขายทาโก้ด้วย อ่ะ ขายนี้ด้วย อยากรู้เหมือนกันว่าได้ราคาประมาณเท่าไหร่
Tribna.
540นะซื้อไหมคะซื้อไหมคะอยากรู้อันนี้ได้ประมาณเท่าไหร่ซื้อไหมคะ พายบลูเบอรี่กับทาโก้ค่ะทาโก้อร่อยอร่อยนะคะสดสดร้อนร้อนเลย อันนี้ได้448จานเดียวนะคะจานเดียวแล้วจานเดียวแล้วหยิบไปเลยค่ะ ได้124อุ๊ยถ้าขายแยกชิ้นนะถ้า124 7จานเนาะมันก็ได้ประมาณ868เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคราวหน้าขายแยกจาน <laughs> คราวนี้เรารู้เลยนะคะว่าถ้าขายแยกจานมันจะได้ราคาที่ดีกว่าเมื่อวานหนูไปสอบมาเหรอลูกใช่หรอได้รับ feedback แล้วนะคะแน่นอนตอนนี้ทุกอย่างกระจ่างแล้วเอริน่ามีแรงบันดาลใจในการทำอ๋อ จำได้ละไอผลงานนั้นไงที่เราเมื่อกี้ที่นำเสนอใช่ลืมไปน้องมีตังค์อยู่ที่ 8,000 แล้วเนาะเดี๋ยวให้น้องมาทำอันนี้เลยมาทำอะไรอีกนะอุ้ยไก่เนยอุ้ยนี่น่ากินมากเลยอะนี่ดิฉันแบบคือเห็นแล้วแบบอยากกินมากเลยอะเฮ้ยพายเนื้อเทียมลองดูไหม แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเฉลิมฉลองวันปีใหม่กับแควินด้วยกัน คุณยูริก็อ๋อไม่ใช่คุณโกโมย่ามาทำอะไรคะเก็บไว้ก่อนในตู้เย็น อะไรของเขาเนี่ยอยู่ดีๆก็แบบ อ๋อ ขอ reset วัตถุอะดูทีวีสิ้นปีใหม่ เชิญออกไปได้ไหมคะออกไปเลยหรือจะมาดูด้วยกันเลยก็ได้นะคะ ทำไมเขาชอบเข้ามาแบบอยู่ๆก็เข้ามาเปิดตู้เย็นก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะอ่ะเอริน่ามาดูทีวีนี้ดีกว่า ใหม่แล้วมาอีกแล้วมาตลอดเลย ใครอีกแล้วเนี่ยอัลเฟรดนี่มาดื่มฉลองปีใหม่ด้วยกันมาเลย ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นดื่มฉลองกันหน่อยรู้สึกว่าเราสองคนไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะคุณอัลเฟรดเย้ ปีใหม่ค่ะปีใหม่ ไม่ต้องดื่มแล้วไปเฉลิมฉลองก่อนเร็วชุบชูบีชุบชูบี ชุบชูบี ชุบชูบีชุบชูบี นี่คือครั้งแรกนะคะของน้องเอริน่าที่ได้เฉลิมฉลองวันปีใหม่ที่บ้านเพราะที่บ้านมีทีวีแล้วครั้งแรกเลยเนาะครั้งแรกเลยเฮ้ย
Shishubi!
ชุบชูบี
Believe and Zoob!
เย้
Fina.
จุ๊บหน่อยจุ๊บคุณแฟนหน่อยแควินขออบกอดหน่อยดิ
Issa, yeah.
อ๋อ เดี๋ยวล็อกฉันล็อกไว้แล้วยังวะตั้งค่าความปลอดภัยล็อกยกเว้นทุกคนยกเว้นเอริน่าเอ้าทำไมแควินถึงไม่ชอบขี้หน้าเราอ่ะฉันว่าแควินต้องรู้สึกไม่ดีแน่ๆเลยที่เราไปปรับอายุแควิน แควินขอโทษนะ กลับบ้านให้หมดไป ไม่ต้องมาทำเค้กไม่ต้องมาทำเค้กไปไปไปกลับบ้านให้หมด ส่งกลับบ้านให้หมดอ่ะแล้วก็เอลิน่านี่ทำข้าวทิ้งไว้เลย ระหว่างนี้พายช็อกโกแลตมาทำพายช็อกโกแลตหว่ามาโอ้น่ากินมาก คุณภาพคือดีเยี่ยม โอเค เดี๋ยวเราใส่ตู้เย็นก่อน แล้วก็น้องแบบยังอยากให้น้องทำการบ้านให้เสร็จเลยอะพรุ่งนี้วันจันทร์ใช่ปะมีวิชาประวัติศาสตร์ ทำการบ้านให้หมดทุกวิชาเลย ดูท่าจะไม่ไหวแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องนอนก่อนก็ได้เดี๋ยว อุ้ย ฤดูใบไม้ผลิแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็สามารถไปเอาต้นอันนี้ได้ ต้นลิ้นมังกรอะไหนต้นอะไรบ้าที่จะโต นี่ต้นสตรอเบอรี่กำลังจะโต อุ้ยเป็นโอกาสที่ดีของเรานะคะ ที่เราจะได้ ทำเงินในช่วงฤดูใบไม้ผลินะ แควินโทรมา ไปตลาดนัดกัน ไม่เอาอ่ะแควินเรามี plan ที่จะทำหลายอย่างเยอะมากเลยโทรมาทำไมนี่เอริน่าฉันว่าฉันชอบเจคอบอ๋อไปเลยอะลุยเลย อยากทำอะไรทำเลยอะแล้วก็ เดี๋ยวให้น้องไปกินข้าวเอากินอาหารดีๆไปเลยดีกว่าลูก กินเอาไข่คนกับเบคอนไปทำอาหารไป วันนี้เรามี plan นะคะ จะไปเอาต้นsnapdragon แล้วก็มาติดตาต้นสตรอเบอรี่ของเรา เราจะรวยแล้วลูก เราจะรวยแล้ว แล้วก็มานี่กำจัดวัชพืชทุกอย่าง แล้วก็ เก็บเกี่ยวต้นนี้ด้วย เก็บเกี่ยวมะนาว เก็บเกี่ยวพุ่มบอนไซด้วยอะเพราะว่าเราจะได้มีอะไรมาปลูกเพิ่ม แล้วก็อันนี้ใส่ปุ๋ยใส่มะนาว ใส่ปุ๋ยมะนาว ต้นจะได้สวยๆ แล้วก็อันนี้ใส่ปุ๋ยพุ่มบอนไซลูก แล้วก็อันนี้ต้นอะไรนะ ต้นทับทิมใส่ปุ๋ยทับทิมหน่อย โอเค หวังว่าต้นไม้จะแบบเติบโตได้สวยงามนะ เดี๋ยวเราไปนี้กัน เราไปเอาต้นอันนี้กัน ลิ้นมังกรไป โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่วิลโลครีกแล้วนะคะ เรามาเอาต้นลิ้นมังกรหุยอะไรเนี่ยทำไมมันมี อ๋อ คุณภาพมันดีใช่ปะอ๋อไม่ใช่ <laughs> ฉันคิดเองเหรอ <laughs> อ้าว ยังเอาไม่ได้เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาช่วงวันอังคารแล้วกัน เพราะว่าวันอังคารนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนอากาศมันจะแบบโอเคแล้วอะกำลังดีเลยอะงั้นระหว่างนี้เรากลับบ้านไปขายของกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาขายกับข้าวกันนะคะ เดี๋ยวหนูมาหยิบอันนี้เลย มาหยิบทีละหนึ่งจาน ทีละหนึ่งจาน ไม่ต้องกิน ไม่ต้องกินนะ ไม่ต้องกิน หยิบทีละจาน ทีละจาน นี่คือวิธีนะคะ <laughs> วิธีขายแบบให้ได้เงินเยอะๆ เพราะว่าลองคำนวณดูแล้วอ่ะ เหมือนจะขายได้ราคาดีกว่า เพราะว่าขายเป็นถ้วยใหญ่มันได้ประมาณ500เกือบ600ใช่ปะแต่ถ้าขายแบบทีละจานอย่างเงี้ย มันได้ประมาณแบบ800อ่ะ800 900อ่ะ มาเอริน่าเฝ้าโต๊ะแล้วก็เริ่มขายกันเลย สวัสดีค่ะ รับพายช็อกโกแลตเลอะเอ้ยไม่ใช่สิ พูดผิด เอาพายโอ้ยฝนตกอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ <laughs> พายช็อกโกแลตค่ะพายช็อกโกแลตรับไหมคะ อาจจะชุ่มฉ่ำหน่อยนะคะ ชุ่มฉ่ำจากฝน แต่ว่ารสชาติก็คือยังดีเยี่ยม รสชาติยังแบบอร่อยมาก รับไหมคะ หวังว่าจะได้ราคาที่ดีนะวิเห็นไหม132ใช่ปะถ้าขายได้8จาน โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยเรื่องกำไร รับไหมคะ รับไหมคะอุ้ยอุ้ยอุ้ย8จานใช่ปะล่ะ8จานได้ประมาณ1,000กว่าเลยนะ1,056แต่ว่าเอาจริงๆมันก็ขายได้อีกแบบหนึ่งนะ คือทำหลายๆอย่างเลยอะแล้วก็แบบทีละ500ทีละ500ทีละ500 <laughs> ทำอย่างนั้นก็ได้นะ พูดถึง แล้วเราก็มาขายแบบนี้ทีละจานอยู่ ถือว่าเป็นการทดลองไง ทดลอง คุณผู้ชมอะสามารถขายได้หลากหลายแบบเลยนะ คือจะขายแบบว่าเป็นชิ้นเป็นชิ้นใหญ่เลยก็ได้ แล้วก็ทำหลายๆหลายๆรอบเนาะ ก็อาจจะได้แบบว่าจานละ500จานละ500จาน500จาน500ก็ได้ ถ้าเกิดแบบขี้เกียจจริงๆ แล้วก็แบบว่าค่อยขายทีละจานอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเอาจริงๆก็คือได้ราคาที่ดีมากๆเหมือนกันนะ คุณสายเองก็กะว่าจะให้เอริน่าทำหลายๆอย่างเลย แล้วก็เดี๋ยวขายหลายๆอย่างด้วยเช่นกัน ถือว่าได้รู้กันไปเนาะว่าได้มีหลากหลายวิธีในการหาเงินนะคะ เดี๋ยวให้เอริน่ากินอาหารเย็นกินอะไรดี กินอาหารเกาหลีอ่ะ กิน เอ้า ตู้เย็นพัง จ้างเขาได้ปะ จ้างเขา ไม่กล้าเสี่ยงให้เอริน่าซ่อมอ่ะ กลัวเอริน่าตุย <laughs> ไม่เอา ดูเหมือนว่าไม่จำเป็นต้องไม่ค่ะ ไม่ โทษทีค่ะพี่ อนุญาตเข้าได้ค่ะ หนูขอโทษค่ะ หนูขอโทษ หนูลืมปลดล็อกให้พี่ค่ะ เอน่าโทรหาเขาหน่อยลูก โทรหาเขาก่อน โทรหาเขาก่อน ให้เขาเข้ามาเร็ว คุณพี่เข้ามาได้เลยค่ะ คุณพี่เข้ามาได้เลย แล้วก็เราก็ไปเข้านอนกันดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเรียนกัน อ้าว แล้วคุณพี่ไม่เข้ามา ฮือ เข้ามาสิพี่ หนูต้องแบบปลดล็อกทุกอย่างเลยเหรอ อ่ะ รอบสุดท้าย ฉันกลัวอาหารจะเน่าเสียไม่ใช่อะไรหรอก อ่ะ ถ้าพี่ไม่เข้ามาอีกก็หนูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะ มาไหม แสดงว่าต้องปลดล็อกทุกอย่าง ซ่อมเลยค่ะ อ่ะ ซ่อมแล้วเหรอ ซ่อมเสร็จแล้วเหรอ เร็วไปไหมอ่ะ ทำไมค่าใช้จ่ายมันดูเยอะขนาดนี้ เดี๋ยว เรียกคนเดียว แล้วเขาเอาเงินเราไปได้ไงเนี่ย อีกคนนึงอ่ะ เขาโกงเราอ่ะ อีกคนไม่ได้เข้ามาในบ้านเลยอ่ะ แล้วจะเก็บตังค์จากเราได้ไงเนี่ย ค่าเสียเวลาเหรอ อะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค อ่ะ เอริน่าตื่นได้แล้วลูก วันนี้รู้สึกว่าเป็นวันที่มีสอบใช่ปะ นี่ไงวันสุดท้ายของการเรียน เริ่มเรียนตอน 9:30 น.แล้วก็มีอีกทีตอนช่วงบ่าย เฮ้ย การบ้านยังไม่ได้ทำเลย ไปนี้ก่อน ไปทำการบ้านก่อนเร็ว
Oh.
โอ้ย อะไรอีกละเนี่ย รู้สึกอันนี้ไง เขาเรียกว่าอะไรนะ รู้สึกกดดัน นี่มาอาบน้ำดีกว่า ให้จิตใจแจ่มใส โอเค อะ ไปสอบ อุ๊ย หวังว่าทันนะ หวังว่าทันนะ มีอะไรอีกล่ะ บินเหรอ โหบิน นี่ขนาดอันนี้แล้วนะทำไฟ auto นะ แต่รู้สึกว่าปิดไฟ auto อ่ะ มันก็ไม่ช่วยนะ เท่าที่ คุณซาเคยรับทราบมานะ เขาบอกว่ามันจะเกี่ยวข้องกับตัวภาษีที่ดินเนี่ย ภาษีที่ดินมันเป็นมูลค่าที่ค่อนข้างแพงเลย 800 แล้วไง แล้วค่าไฟเนี่ยใช้ไปแค่ 63 ต่อให้เราแบบปิดไฟบางส่วนในห้องในบ้านอะ่ะ มันก็ไม่ได้ช่วยประหยัดอะไรมากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นก็ค่ะทำใจนะคะ <laughs> ภาษีที่ดินจะถูกคิดจากมูลค่าสิ่งของทั้งหมดบนที่ดินแล้วก็มูลค่าของตัวที่ดินเอง พอมีบ้านหลังใหญ่ ที่ดินก็แพงทุกอย่างมูลค่ามันก็เลยเพิ่มสูงขึ้นไปด้วย เพราะฉะนั้นค่าไฟมันก็อยู่ที่แค่ 63 เองอามามี่อยากจะมาก็มา แต่ว่าเราขอทำการบ้านก่อนนะ เดี๋ยวพอสอบเสร็จกี่โมงนะคะ 2:55 โอเค หนูสอบเสร็จปุ๊บหนูเอาไปนำเสนอเลยนะคะ เดี๋ยวดูทีวีหน่อยจะได้อารมณ์ดีอ่ะไปเอลิน่าไปสอบลูกไปไปไปเหลือเท่าไหร่ 27 โอ้ยขอให้ออกมาดีด้วยเถิด คืออารมณ์อะค่ะมันมีผลเกี่ยวข้องกับการทำข้อสอบนะคะ ถ้าเกิดว่าเหมือนอารมณ์ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำข้อสอบอะคือผลลัพธ์มันก็ไม่ดีไปด้วย เพราะว่าเหมือนน้องแบบเขากลัวอะไรประมาณนี้ค่ะ แควินโทรมาทำไมคะ นี่เอริน่าฉันรู้สึกอยากจะทำอะไรที่ใหม่แล้วก็ตื่นเต้น เช่นอยากเปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยนอีกแล้วเหรอข้าวกล่องก็เพิ่งเปลี่ยนนะ โอเคเอาไปเปลี่ยนไปไปเปลี่ยนไปโอเคเอริน่าเดี๋ยวหนูไป present งานได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาก็จ่ายบิลด้วย แล้วก็ต้นไม้ของเราเป็นยังไงบ้าง ไหนเก็บอันนี้ก่อนสตรอเบอรี่เพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่มีผลสตรอเบอรี่เลย ใช่ปะจะได้เก็บไว้ มาทำปุ๋ย เป็นไงหนูไป present งานแล้วเหรอคะ ไหนดูหน่อย นี่ไงนำเสนอเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่งวิทยานิพนธ์เรียบร้อยแล้ว การบ้านไม่มีอะไรต้องทำแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องหาเงินอย่างเดียว ตามจริงอ่ะ ก่อนสอบอะค่ะ เราสามารถ อุ้ยทำไมมัน lag จังเลยอะ มันช้า เกิดอะไรขึ้น ก่อนสอบอะค่ะ ถ้าวิชาไหนที่แบบว่าเหมือนมีการทำข้อสอบปลายภาคอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถกดที่มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็กดที่ค้นคว้าเกี่ยวกับมหาวิทยาลัย เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด งานเนี่ยงานประจำวิชามหาวิทยาลัย แล้วก็กดคำว่าศึกษานะคะ สามารถศึกษาพวกเนี้ยมันเป็นการเพิ่มเกรดไปด้วยนะ แต่ว่าอันนี้เอริน่าน้องเอริน่าไม่ได้ทำ <laughs> เพราะว่าไม่มีเวลานะคะ แค่เวลาทำการบ้านยังไม่พอเลย ให้น้องรดน้ำต้นไม้ไปพลางๆ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พาน้องไปเก็บไอเนี้ยเขาเรียกว่าต้นอะไรนะ ต้นลิ้นมังกรด้วยตอนนี้ต้นไม้ดอกกุหลาบมีอยู่ 5 ต้น โอเค เดี๋ยวให้น้องใส่ปุ๋ยไปด้วยเลย ตามจริงมันใส่ปุ๋ยอะไรก็ได้นะ เพราะว่าเคยลองดูแล้ว แต่ว่าเราอยากทำให้มันถูกต้องไง ให้มันแบบว่าในสายพันธุ์เดียวกันไปเลยทำไมมันแหลกมากอะ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย แบบมันช้าไปเลยอะสักครู่นะคุณผู้ชม มันแหลกอ่ะ กลับมาแล้ว อ่ะอ้าวทีนี้ก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดละ รู้สึกว่าอันนี้เก็บเก็บเก็บด้วยลูกเก็บด้วย เก็บเกี่ยว แล้วก็ ขายทุกอย่างใส่ปุ๋ย <gasps> เกณฑ์มาแล้ว นี่ไง อุ๊ยได้เอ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  เก่งมาก เอริน่า เก่งมากๆ เก่งมากเลยลูก โอ้ ค่ะ ต้องการค่ะ ต้องการลงทะเบียน ผลของความพยายามนะคะลูก นี่ แล้วก็เรียนไปเลย เห็นไหม4วิชาง่ายๆ จิ๊บจิ๊บแล้วก็อยู่บ้าน เราก็ยังมีทุนนะ ไม่ต้องจ่ายอะไรใดๆทั้งสิ้น โอเค เลิศค่ะ เลิศ ขอ save ก่อน save อีกรอบ รู้สึกว่ามันแปลกๆแล้วนะ มันเริ่มกระตุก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  <laughs> อ่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวให้น้องอันนี้แล้วกัน ขายของ ขาย ทำไมมันแบบมันแหลกมากเลยอะ เกิดอะไรขึ้นอะ ดูทรงแล้วดิฉันคงจะอัดคลิปนานไม่ได้อะ เอริน่ามากินข้าวก่อนลูกมา มากินอันนี้ดีกว่า ชอบกินอันนี้มากเลยอะ มากินแล้วก็เดี๋ยวทำกับข้าวขายของขายอาหาร กระตุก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  แล้วก็มีเรียนอีกทีใน2วัน อุ๊ย มีเรียนในวันพรุ่งนี้เลยเหรอ อ่ะ กินกินกินก่อนกินก่อน อุ๊ย ทักษะการทำอาหารได้7แล้วนะคะ ไม่รู้คุณซาได้พูดไปแล้วใช่ปะ <laughs> อันที่จริงอ่ะ ก็คือเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวคุณซาจะให้น้องทำอาหารแบบไม่ต้องมาแบ่งอ่ะ ก็คือทำเป็นหลายๆเมนูเลย แล้วก็เอามาขาย ทำเหมือนกับว่าเป็นร้านข้าวแกงอ่ะ มีหลากหลายเมนู คิดว่าอยากจะทำอย่างนั้นรอบหน้า แต่ว่าตอนนี้อ่ะกระตุกมาก เฮ้ย ทำไมมันกระตุกอย่างงี้อ่ะ ขอขายข้าวก่อนได้ปะ เดี๋ยวนะ อันเนี้ย เดี๋ยวขอขายก่อน ไอ้พาย อุ้ย แควิน เฮ้ย เราก็ขัดค่าสังคมด้วยอ่ะ แควิน มานี่มา ขาดค่าสังคมอีกแล้วอ่ะเราอ่ะ ทุกทีเลยอ่ะ เอลิน่า ปลดล็อกก่อน ให้แควินเข้ามา ขอระบายค่าสังคมก่อน อ้าว ทำไม เนี่ย มันเริ่มแล้ว มันเริ่มแล้ว มันเริ่มช้าแล้ว มันเริ่มกระตุกแล้ว ไม่ได้แล้ว ไปมีลูกกันเดี๋ยวนี้ เอ้ย ไม่ใช่มีลูก <laughs> ไปคุยเจรจาต่อรองกันบนเตียงซะ เออ นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้ว เราก็มาขายของกันนะลูกนะ รู้สึกว่ากระตุกแรงมาก ฉันกลัว กลัวมาก กลัวมันจะไม่แบบ มันไม่ดับใช่ปะ นี่เซฟถี่แล้วนะ อ่ะ ขอให้ได้ขายกับข้าวก่อน อ่ะ ซื้อเลยค่ะ อุ้ย แควิน ทิ้งขยะให้เราด้วยเหรอ ขอบคุณนะ เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวขายเป็นข้าวแกงเลย หลากหลายเมนูเลย เมนูละ500ใช่ไหม สัก 4-5 เมนู ก็จะได้สัก 5,000 เนาะ เออ คิดอย่างนี้ดีกว่า เฮ้ย จะเที่ยงคืนแล้วอ่ะ เควินบ้านเรามีขยะเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเห็นถือขยะแบบ <laughs> เอาไปฉี่ไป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 เอเลน่าไป มันแบบกระตุกหนักมากเลยอ่ะคุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นคอมฉันก็ไม่ได้แบบเลวร้ายนะเว้ยสเปคอย่างสูงอะไรอีกคุณพี่ อยากเข้ามาในบ้านดิฉันก่อนได้ไหมโอ้โหนี่ไงวาร์ปมาที่ตู้เย็นเลยเอเลน่ามาทำอะไรไป อ่ะ คุณผู้ชมคะดูทรงแล้วน่าจะอาการหนักละเอเลน่ามาเคลียร์ของบนโต๊ะก่อนเร็วเดี๋ยวค่อยมาขายใครจะเข้ามาที่บ้านเองโอ้ยฉันเหนื่อยแล้วนะฉันเหนื่อยจริงๆอ่ะใส่ตู้เย็นก่อนอยู่ได้นาน3วันโอเคอ่ะเอเลน่าไปนอนก่อนเลยไปไม่ต้อนรับใครทั้งนั้นแล้วกด reset เลยโอ้โห ที่บ้านฉันนี่ตู้เย็นเป็นอะไรเนี่ยเป็นที่สาธารณะหรอเห็นเข้ามาจัง <laughs> ออกไปได้แล้วไป กลับบ้านตัวเองไปได้แล้วไป มายืนทำอะไรเนี่ยไม่ใช่เซเว่นกลับไป โหแค่ปลดล็อกประตูหน่อยเดียวถึงกับเข้ามากันหมดเลยอะทีหลังไม่นั้นละไม่ต้อนรับใครทั้งนั้นละโอเคค่ะก็ EP นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะก็คงไม่สามารถเล่นนานได้อะเพราะว่ามันกระตุกใหญ่มากกระตุกแรงเหลือเกินไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคือตั้งใจว่าอยากจะรวยแต่ก็สุดท้ายก็ได้ประมาณ 8,000 แต่ 8,000 ก็ยังดีเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวมานี้มารีโนเวทสักนิดนึงแล้วก็รอบหน้าเดี๋ยวจะทำกับข้าวขายแบบว่าคือหลากหลายเมนูเลยอะคือเมนูละ500มา500 500ขายสัก10เมนูได้สักมาสัก10,000รวยเลยคราวนี้แหละจะเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงละใช่ว่าจะไปเอานี้ด้วยไอ้ต้นอะไรวะลิ้นมังกรยังไม่ได้ไปเอาเลยเดี๋ยวไว้ค่อยรอบหน้าแล้วกันเนาะเพราะว่าเกมแบบกระตุกหนักมากถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe แล้วก็ฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ไว้พบกันใหม่โอ้ยเจ็บคอมากเลยตอนนี้แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย